หลายคนชอบถามมาว่าอยากก้าวหน้าเร็วในอนาคตอะจะทำยังไงดี ก็ act มันสิ เคยได้ยินไหม fake it until you make it ไม่ได้บอกว่าให้เราปลอมนะ แต่การที่ฝรั่งบอกว่าให้เรา fake it until you make it เนี่ยแปลว่าให้เราอะลุกขึ้นมาเป็นในแบบที่เราอยากจะเป็น ไม่ได้ลุกขึ้นมาปลอมในแบบที่เราสมควรจะปลอมวันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นแบบไหนลุกขึ้นมาเป็นแบบนั้นเลย อย่าไปรอ ถ้าเรารอว่าเฮ้ยอยากเป็น manager ฉันก็รอให้ตำแหน่งมา แล้วฉันค่อยพัฒนาตัวเองมาเป็น manager เชื่อเถอะมันไม่ถึงหรอก วันนี้ถ้าเราอยากจะ move up เราต้อง move up ความคิดของตัวเองก่อน เหมือนกับเราอยากจะไปชั้นบนน่ะ ถ้าเราไม่ขึ้นลิฟต์แล้วเมื่อไหร่มันจะถึง มัวนั่งคิดว่าฉันอยากจะขึ้นชั้นบน ฉันนั่งอยู่ชั้นหนึ่งฉันอยากจะไปชั้นสิบนั่งคิดไปสิไม่ถึงหรอก แต่ถ้าวันนี้เราก้าวขึ้นไปที่บันไดเลื่อน เราก็จะรู้เลยว่าแค่ก้าวอ่ะมันก็ถึงแล้ว หรือเราเดินขึ้นบันไดอ่ะก็เพราะว่าเดินขึ้นไปก้าวที่หนึ่งไปชั้นที่หนึ่งมันถึงได้ไปถึงชั้นที่สิบไง ถ้าอยากจะ move up อยากจะ level up ชีวิตของตัวเอง แล้วเราไม่ act as อะเราก็จะได้สิ่งนั้นอะของเดิมๆมาอยู่รอบตัวเรา มันเป็นเรื่องแปลกนะ ที่เราอยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง แต่เราดันทำตัวเหมือนเดิม ถ้าวันนี้อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองซะ เปลี่ยนอย่างแรกเลย เปลี่ยนที่ mindset ของเรา เราอะอยากจะได้ mindset แบบไหน เราต้อง act แบบนั้นเลย เช่น เรามีไอดอลที่เป็นหัวหน้าเรา เราอะดูซิว่าหัวหน้าเราอะเขามองยังไง เขามี mindset แบบไหน เวลาที่เขาเจอปัญหาเนี่ยเขาแก้ปัญหายังไงบ้าง เวลาที่เขาเจอคนน่ะเขามีมนุษยสัมพันธ์กับคนยังไงบ้าง ให้เราอะ act as แบบนั้น แล้วเชื่อเถอะ เราก็จะมี mindset แบบนั้นนั่นแหละ วันนี้ถ้าเราอยากมีอนาคตแบบไหน แล้วเราไม่ act มันเพื่อที่จะดึงอนาคตนี้มาถึงเราอะเราก็ไปไม่ถึงนะ อยากมีอนาคตเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ยังทำตัวเป็นคนขี้แพ้อยู่เลยอะเราก็ไปไม่ถึง ถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จ เราลุกขึ้นมาทำตัวให้เหมือนคนสำเร็จเลย ดูซิว่าคนสำเร็จอะเขาเดินยังไง เขาคิดยังไง เขาพูดแบบไหน เขาคุยกับคนอื่นยังไง เขามองสิ่งรอบตัวยังไง เขามองเห็นปัญหา หรือเขามองหาโอกาส ถ้าเราอยากจะเป็นแบบไหน เราลุกขึ้นมาเป็นแบบนั้นแหละ เอาจริงๆแล้วเนี่ย เราสังเกตดูง่ายๆนะ แค่คนสำเร็จแต่งตัว เขาจะแต่งตัวแบบไม่สนใจสเปะสปะออกจากบ้านหรือเปล่า เราหาไม่เจอนะ วันนี้เขาแต่งตัวแบบไหน เราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เราก็แต่งตัวเหมือนคนสำเร็จนั่นแหละ สิ่งที่สำคัญ เราจะเห็นเลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่อะเขามี power ไม่ได้มี power เพียงแค่พลังของเขานะ แต่ power ตั้งแต่การพูด การมองตา ภาษาท่าทางของเขา หรือ power ใน mindset ในสมอง power ที่เขาแต่งตัว วันนี้คนที่เขาสำเร็จอะเขาก็แต่งตัวเหมือนคนสำเร็จ พูดให้เหมือนคนสำเร็จ เคลื่อนไหวร่างกายมี body language ของเราอะไม่ใช่เราเหยาะแหยะไปวันๆแบบเนี้ย แล้วเราจะเหมือนคนสำเร็จได้ยังไง วันนี้ power มันมาทั้งการขยับตัว ท่าทางของเรา คำพูดของเรา ภาษาที่เราพูด และการแต่งตัวของเรานั่นแหละ ถ้าเราเองยังไม่ได้ใส่ใจในตัวเอง แล้วเราอะจะสำเร็จได้ยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากจะเป็นแบบไหน ลุกขึ้นมาเป็นแบบนั้นเลย act as ในสิ่งที่เราต้องการ act ให้เหมือนกับอนาคตของเรา เพื่อที่เราอ่ะจะย่นระยะเวลาแล้วดึงอนาคตมาไว้ในกำมือของเรา วันนี้ถ้าเราลุกขึ้นมา act เพื่อปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เราจะปรับเปลี่ยนอะไรในตัวเองดี อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ ApailuckTan